สวยงาม สวยงามค่ะ อยู่ที่อังกฤษนะคะ โอ้ยร้อนร้อนร้อนพี่น้อง ร้อนนะคะ โอ้ย ทั้งร้อนทั้งอยากกินนะนี่ เพิ่งนึ่งเสร็จร้อนๆเลยจ้า อุ้ย เพิ่งนึ่งเสร็จร้อนๆเลย สดๆร้อนๆนะคะ โอ้โห สงสัยต้องเก็บไว้กินอีกตั้งหลายวันค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยเลยนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ Da Thailand ตะลุย UK มาอีกแล้วนะคะ มื้อนี้พี่น้อง <laughs> ต่อจากเมื่อวานนะคะจำได้ไหมคะคลิปเมื่อวานนี้นะคะ ที่พี่ดาได้ของกล่องใหญ่ๆ มาจากแมนเชสเตอร์นะคะ มาจากเพื่อนนะคะที่ส่งมาให้ อันนี้ก็คือผลงานค่ะ วันนี้จะมาชิมกันนะคะ ก็มีขนมไส้เค็มนะคะ ขนมเทียนไส้เค็มกับไส้หวานนะคะ แล้วก็มีขนมห่อหมกนะคะ โอ้สวยมากเลยพี่น้อง อันนี้อยู่ที่อังกฤษด้วยพี่น้อง นี่พี่ดาเพิ่งอุ่นเสร็จๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะทำจากใบตองบ้านเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ <coughs> โอ้ยพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะเจอของหวานแล้วตื่นเต้นอ่ะไม่ค่อยได้กินบันไดนะคะ พี่น้องเดี๋ยวพี่ดาจะลองชิมอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ขนมห่อหมกนะคะ เนี่ยแกะออกมาเลยค่ะ มาชิมกันดูซิว่ามันจะเป็นยังไง พี่ดาก็ยังไม่ได้ชิมนะคะโอ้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 มันก็ติดติดจักหน่อยเนาะนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หอมห่วยห่วยยังสินะคะ พี่น้องไม่ได้กินโดนแล้วเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยตายแล้วโอ้ยมันคล้ายๆกันโอ้โอ้โหฮ้อนฮ้อนลวกปากพี่น้อง เนื้อแน่น อ่ะ โอ้ยมันหอนลวกปาก เดี๋ยวเป่าก่อน อ่ะ หวาน กลมกล่อม นะคะ อันนี้ขนมเขาเรียกขนมห่อหมก หรือขนมไส้อันนั้นเองครับทำได้หลายพี่น้อง บัดที่นี่ ขนมเทียนนะคะ ขนมเทียนพี่ดาสั่ง ไส้เค็มกับไส้หวานมานะคะ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้จะเจอไส้อะไรนะคะ ใบตองพี่น้องใบตองใบตองนี่จะแพงๆได้อยู่อังกฤษน่ะ แต่ น้องเขาก็สั่งมานะคะ สั่งมาจากร้านไทยที่อังกฤษนะคะ อันนี้ก็ไส้เค็ม ไส้หวาน อีกอันนึงค่ะ แซ่บ หอมกลมกล่อมที่สำคัญนะคะพี่น้องที่สำคัญ นี่อังกฤษนะคะพี่น้อง อังกฤษ ใบตอง ขนมเทียน ขนมไปวัดเฮ้าเวลามีงานบุญงานอย่าง แซ่บ ขอบคุณน้องตาด้วยนะคะ แม่ค้านะคะ จากแมนเชสเตอร์นะคะ น้องตา ห่องามๆเอาปล่อยเอาแปะได้ดีพี่น้อง แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ตักเลยพี่น้องตักห้อง อร่อย นางมีฝีมือนะ แซ่บ มันหอมใส่หลายๆ ใส่มะพร้าว พี่ดาก็ กินคนเดียวไม่หมดนะคะ ก็จะเก็บไว้ช่องแข็งหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ จะแบ่งไปให้เพื่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้น้องสาวข้างบ้านด้วยนะคะ กินคนละนิดคนละหน่อยค่ะ พี่น้องของดีนะคะ ต้องแบ่งกันกินนะคะ ต้องแบ่งกันนะคะ เพราะว่าถ้าบ่แบ่งกันมันก็เนาะโดนๆได้กินที่นึงยังสิมาจ้ะนะคะ โอเค พี่ดากิน ขนมเทียนสองขนมห่อหมกสองนะคะ โอเคแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกินเยอะไม่ดีนะคะ จะเป็นเบาหวานหรือว่าความดันนะคะ หรือว่าความอ้วนตามมานั่นเองนะคะ โอเคนะคะพี่ดาก็กินแค่นี้พอแล้วก็เอาไว้กินอีกสองอันตอนเย็นพรุ่งนี้อีกสองอันนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะแบ่งเพื่อนกินนะคะ โอเคค่ะ รับรองนะคะ ขนมเทียน ขนมห่อหมกอยู่ที่อังกฤษอร่อยแน่นอนค่ะ แล้วก็ทำด้วยใบตองของเราด้วยนะคะ ใบตองมาจากเมืองไทยด้วยนะคะพี่น้อง อันนั้นคือ Amazing นะคะ โอเคนะคะ พี่ดาขอลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสวัสดีนะคะ love love